มานะเพื่อนทานบะหมี่ต้มยำ ชีวิตนัก creator เพื่อน เห็นอะไรก็ต้องถ่าย creator ทู <laughs> ถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ต้มยำ ของแม่บะหมี่เกี๊ยวเหรอ
บะหมี่ต้มยำเกี๊ยวของเบลลี่มันมีสองห่อ
บะหมี่ต้ม มันมีสองห่อ
น่าจะเหมือนกันละมั้ง
โอ้
เหมือนกันแหละ
เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเอามาแกะนี้ให้ดูก่อน อันนี้บะหมี่เกี๊ยวเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ ราดน้ำซุปเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ดูน้ำซุป บะหมี่ต้มยำเพื่อน ร้อน บะหมี่ต้มยำ แกะยากมากเลย
แต่นี่มีข้าวไม่มีอะไร
นี่ไง เทไปเลยครับ บะหมี่ต้มยำนะคะเพื่อนๆว้าวร้อนๆ
นี่อ่ะมีด
อร่อยอร่อยเพื่อนดู โอ้โห น่าทานไหมล่ะ น่ารับประทานมากเลย ขับหมูด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ ทานเลยครับ ครับ ช่องตะกุกตะกักพาเพลินครับ โอ้เสียงดังนะเพื่อน บอกแล้วช่องนี้ช่องตะกุกตะกักพาเพลิน <laughs> ช่องตะกุกตะกักพาเพลินเพื่อน
เอ้า เบลลี่ยังไม่ได้กินถ้วยนี้แป๊บนึง
โอเคครับอาม่าไปก่อนแล้วนะ อ่ะ3 นาทีพอ
ป๊าดแม่ไม่ดูเลย
อย่าพูดอย่าพูดมันเข้าคลิป <laughs>
พี่หมิวคะ พี่หมิว พี่หมิว หยิบเสื้อเบลลี่ลงมาหน่อยค่ะตัวหนึ่ง เสื้อค่ะเสื้อ
เสียงดังเล็กน้อยเพื่อน ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แคบหมูกรอบๆ ดู โอ้โห
เสื้อตัวต้องแพง
ทำตัวๆไปเลยครับ ต้องตุกตะกักพาเพื่อนเพื่อน น้องเบลลี่จอมซนเพื่อน มีเกี๊ยวด้วยนะ อร่อยอร่อยหอมน้ำซุปเพื่อน อร่อยมากเลย น้องเบลลี่จะมานั่งข้างอาม่าไหม ทานข้าวแล้วนอนกลางวันนะ เป็นเด็กดีนะครับ ไปเลยครับ ทั้งช้อนทั้งส้อมเพื่อน อร่อยมาก มากับน้องแบลลี่นะเพื่อน มาน้องแบลลี่ โอ้โห คนเก่ง น้องแบลลี่คนเก่ง ทานเองเลย น่ารักไหมอ่ะ โอ้โห ดู โอ้ เก่งมากเลย หลานอาม่า ใส่น้ำซุปนิดนึง หนูชอบน้ำซุปใช่ไหม เก่งมากเลยครับ ไหนทานโชว์ป้าป้าพี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าสิลูก โอ้โห ร้อน เป่าเป่าก่อนลูก <laughs> เออ เป่าก่อน หนูลืมเป่าเหรอ
ร้อน
เออ ร้อน <laughs> เนี่ยเอาเกี๊ยวใส่ด้วยลูก เออ เอาเกี๊ยวใส่ด้วย เกี๊ยวใส่ด้วยนะ คนเก่งนะ ไหนอาม่ามายืนทานกับน้องแบลลี่ข้างหลังดิ
อุ้ย เกี๊ยว เกี๊ยว
เออ เกี๊ยว เกี๊ยว คลิปล้านวิวเรานั่นหนึ่งแบลลี่ <laughs> เบ้าเอา พูดเอา อร่อยนะลูกเนาะ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ
จิ้มจิ้ม จิ้ม น้ำซุป น้ำซุป
น้ำซุปต้องเป่าก่อนนะ
ร้อนร้อน
โอ้โห เกือบโดนหัวน้องใบเลี่ย ก็บอกแล้วช่องนี้ช่องกระปุกจักรพาเพลินเพื่อน <laughs>
ได้
อร่อยลูก อร่อย อร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
กินเลย
ขอบคุณพี่ป้านาอาทุกท่านเลยนะครับ ที่มารับชมวิดีโอช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ จากตุ๊กติ๊กแฟนเพจ บ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
ส่งจูบด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง